อยากดูแต่เกมแรกแล้ว
ก็รอดู เดี๋ยวรอดูว่าเขาอาจจะไม่เก่งกับเซิร์ฟหรือเปล่า
แอบเชียร์โปรตอสครับสู้
เหมือนกัน
เดี๋ยวเกมนี้เราโฟกัส Protoss จริงๆนะเดี๋ยวฟาซ่าน้อยใจเมื่อกี้ไม่ได้พูดอะไรเกี่ยวกับฟาซ่าเลย
ๆใช่เพราะเชียร์โปรตอสคนเดียวเลย
เออทูแนกทำเสีย
เพราะว่าโพทอนมีอะไรพูดมากกว่า
ไม่
ตูแหนกนี่ไปทางโอ้ผิดที่ตูแหนกผิดที่ตูแหนก
ผมยังแอบเชียร์เลย
ก็จริงๆอ่ะก็มันมีอะไรพูดมากกว่าเราก็ต้องพูดสิใช่ไหมล่ะ
ไปแล้วนะ ไม่แต่เมื่อกี้ฟาซ่าเล่นดีดีดีทุกอย่างเลยนะ
เลย ใช่ใช่เขาเล่นได้
ตาเขาก็เร็วนะที่เห็นโปบอ่ะคือบางคนไม่เห็นนะตาเร็วก็เห็นโปบแล้วก็ตัดสินใจบุกได้ดีพอรู้เขาวอผิดก็ตัดสินใจบุกก็ถือว่าทำได้ดี
โอ้ ผมว่าฟาซ่าเล่นดีเหมือนเป็นแบบว่าคนละคลาสกับวีออสจริงๆอาจารย์
เขามาจาก StarCraft 1นะเขาเกือบจะตบเล่นล็อกตายคาจีวิวมาแล้วนะ
ว้าว
ไปดู replay ได้เกมแรกนี่เล่นล็อกเกือบโดนมาแล้ว
ก็
อย่างนี้ตาหน้าให้ฟาซ่าเจอซูนูฟอร์มไหมคนชนะ
อืมน่าจะโอเค
เออ
น่าจะแล้วก็อินบาคิวไปเจอ
จากอันดับหนึ่งสองสามสี่ห้าสลับ
ไม่แต่
ไม่ได้สิเราจะสลับได้ไงเพราะว่า เราต้องวิจารณ์ทีละคนฟาซ่าเราวิจารณ์ไปแล้ว
ใช่
อ๋อ
แล้วเดี๋ยวหมด6แมตช์นี้ค่อยว่ากันก็ได้เอาหมด6แมตช์นี้ก่อน
อืม
โอเค
โอเค
ก็เดี๋ยวต่อ
เพราะเดี๋ยวจะมีถ่ายนี้ด้วยมีจัมเจอกับทูแนกงานของ
โปรตอสเกิดที่
TeSS เนี่ยครับวันนี้
ไม่อยากให้ถ่ายผมถ่ายขี้หน้าเขาไปแพ้แน่ๆเลยเนี่ย
เออ
ไปเนี่ย
จำขี้โกงเอาแมปมาเข้าข้างตัวเองงอน
เขาเป็น map fix map fix
เลือกเลยเลือกตัวเอง สตรีมเมอร์เขาเลือกมาเองไม่เกี่ยว
เอางี้พี่ผมเลือก map เอาเวลาเราเล่นกัน
แบบไรเล่นแบบไร
อื่นที่ไม่ใช่แบบ
อืม
Scrap Station
<laughs> ตอนนี้เราโฟกัสใครอยู่เอ่ย
ไม่ชอบ โปโตส
วีออสครับ
วีออส
โปรตอสเหรอ
ให้ดูเป็น first person view นะครับ แล้วก็พูดกัน เราจะได้รู้ถึงทุกจุดที่เขาพลาดหรือว่าที่เขาทำได้ดี เราจะได้บอกเขาถูก
คือตอนนี้เราวิจารณ์โปรตอสรัวๆใช่ไหมไม่เกี่ยวกับเทอร์แลนด์เพราะตอนนี้เทอร์แลนด์มี mistake แล้ว
ไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยวเธอแรกเราให้ไปแล้วเกมแรก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่
เราให้คนละเกม
เอาเทอร์แลนด์นิดนึงได้ไหมบอกเทอร์แลนด์หน่อยได้ไหมเ
อ่ะได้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 
ได้เลย
ดี๋ยวมันจะ
อ่ะเกิดอะไรขึ้น
บาแลก บอกผิด
ดูที่ SCV เขาอะ
SCV
เรลลี่พอยไปลุมจีบ
อ๋อใช่
โอเคนะฮะ ไม่
<laughs> แรลลี่พอยต์ครับ
เราไม่ดู
โอเคดูพอทอต่อเลยพอทอต่อพอทอต่อ
โอเคโปรตอส
เขาไปวาง
มันเลยต่างกัน
อืม
ไพลอนไว้หลังบ้าน
เยอะเลย ทำมาเลยต่างกันเยอะเลยอะ
ขอรีเอาไงขอรี
ไม่เอาครับ
ไม่ให้ครับไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้ ตอนนี้ โปรตอสค่อนข้างออก pylon เร็วไปเร็วไปเลยแหละครับ ออกแก๊สชาด้วย
มี
โอ้เขาไม่น่าเขาน่าถ้าเกิดเขาจะคาร้าน SCV เขาน่าจะดูตรงนู้นเนาะเขาไม่น่าจะแบบกลับมาดูที่บ้านมาก
ไม่เร็วพี่เออเขาเล่นปกติดีไม่เร็วไม่เร็ว
ไม่เร็วเหรอเมื่อ
กลัว
ใช่ใช่
กี้
โปร
คือ
ปกติแล้วแต่มันแค่ไม่
ครับ
boost โป๊แต่มันแค่ไม่ boost โป๊แล้วมันก็ไม่ยอมเก็บแก๊สตอนนี้
ไม่ใช่ดิ
เออใช่นี่แหละ
คือปกติโปรตอสอ่ะต้องแก๊สก่อนไม่ใช่เหรอแล้ว
ไม่เก็บแก๊ส
pylon เมื่อกี้ pylon ก่อนนะ
อ๋อใช่ถูกต้อง อ๋อโอเค
อ๋อ
เร็วจริงๆ
ใช่ใช่โอเคโอเคโอเค
เร็ว
อืม
มีคำสงสัยครับ
แต่ไทยแลนด์ตอนนี้
เพราะว่าผมเห็น NeoRedArchon ยืนยันกับผมมาสองรอบแล้วว่า Protoss หนึ่งแก๊สก็พอแต่ทูแนกก็ยืนยันกับผมมาหลายรอบแล้วว่า Protoss ต้องสองแก๊สเท่านั้น
เสียงเป็นไงวะ
มันแล้วแต่มั้งครับผมเองก็ไม่ใช่
แจก แจกแจง
Terran Protoss ด้วยแต่ผมค่อนข้างมั่นใจว่าสองแก๊สบางทีมันทำให้ unit ออกมาน้อยไปหน่อยอะ
อ่า
เลสสองแก๊สทำไมเลสถึงอยากสองแก๊ส
ฮะ
ไอ้ผมนี่แหละบอกให้ของแก๊ส
ทำไมเลสถึงอยากแก๊สเดียวทำไมถึงอยากแก๊สเดียว
อ่าเออเราให้ผลกันเลยพี่ ว่าทำไม
อ่ะอยากจะบอกว่า โตโตจำเป็นต้องสองแก๊สเพราะว่าต้องใช้แก๊สเก็บไว้ล่วงหน้า เก็บ
ล่วงหน้าอืม
จะเก็บไว้ล่วงหน้าหรือไม่เก็บยังไงอ่ะคือต้องเก็บไว้ก่อนเพราะ โปโตต้องใช้แก๊สเยอะในอีกประมาณช่วงประมาณ 7-8 นาทีขึ้นไปต้องใช้แก๊สเยอะแล้วอ่ะคือช่วงแรกอาจจะใช้แก๊สไม่เยอะก็จริงแก๊สอาจจะเหลือ อาจจะไม่สร้าง sentry ก็ได้แต่ส่วนใหญ่เขาจะสร้าง sentry กันนะ
อืม
แต่ถ้า
ก็เป็นไปได้โอเค
คือถ้าเลสจะเล่นแก๊สเดียวเลสจะ sentry ได้น้อยมากแล้วถ้า sentry น้อยอ่ะ จะโดนบุกเร็วนะ
จริงๆมันมีอีกแบบนะพี่แบบว่า
คือในมุมมองของผมก็คือถ้าเซน จริงอยู่ว่าหนึ่งแก๊ส sentry มันจะน้อยแต่จะได้ Zealot เยอะขึ้นแทน
อ่าใช่ใช่
แล้ว Zealot มันจะไปสู้อะไรกับ Marine Marauder ได้อ่ะ
ก็อยู่ตรงแรมสิ
อ้าว
อย่าทะเลาะกันไม่เอาอย่าทะเลาะกัน
ถ้าไม่เอสถ้าอยู่
อย่าทะเลาะกัน
คืออย่างนี้คือถ้าอยู่ตรงแรมอ่ะในความคิดของปอมก็คือ
ไม่
พอ force field ไปมันใช้ energy ไม่มากไง แต่ถ้าเราออกนอกฐานปุ๊บแล้วเอา
จะ
sentry ไปด้วยมาอย่างนั้นมัน force field มันไม่พออยู่
ก็ใช่อ่ะถ้าอย่างนั้นก็คือจะไม่เปิดบ้านถูกปะเปิดบ้านไม่ได้
เปิดสิเปิดได้สิ
แล้ว เราจะลงไปเปิดยังไงถ้ามี sentry ตัวจะไปเปิดบ้าน
ก็นี่ force field สองทีก็ได้แล้วเนี่ย
พี่ มันเป็นอย่างนี้ มันเป็นอย่างนี้คือถ้าเกิดว่าเราเล่นแก๊สเดียวใช่ปะเราจะมี sentry แค่ตัวเดียวก็พอแล้วก็คือว่าเราจะเอามากาง
อืม
barrier ส่วน unit ที่มีควรจะมีเพิ่มก็คือ Zerg กับ Stalker เพราะว่าเรา Stalker วิ่งไล่เขาเนี่ย แค่นี้เขาก็ตีเราไม่ตายแล้วเพราะ sentry มันบางนะพี่ผมว่าผมก็เห็นด้วยอย่างนั้นนะถ้าเราจะ expand เร็วเนี่ยควรจะมีแก๊สเดียวแล้วก็ควรจะมี unit อื่นที่ไม่ใช่ sentry อ่ะพี่
เดี๋ยว
ใช่
ว่าอย่างนั้น
ขอเบรกทั้งสองคนไว้ก่อน
ใช่
กลับมาที่ตัวเกมนี้ก่อนดีกว่า <laughs> เพราะว่าเราไม่ได้ดูเกมนี้เลย
อืม
ก็เดี๋ยวเรื่องนี้เดี๋ยวเราไป discuss หลังจบเกมนี้เราต้องคุยกันเรื่องนี้เรื่องแก๊สเดียวกับสองแก๊สเพราะมันก็น่าสนใจนะที่พูดมาทั้งสองฝ่ายก็มีเหตุผล
โปรโต้นเงินเหลือมากเลยอ่ะ
ใช่ครับ
เออ 800แล้วอ่ะ
เขาจะรอ
เพราะตอนแรงอะไร
เขากะรอ warp gate หรือเปล่า
แพลตินัมนะคนเนี้ย
แพลตินัมเหรอ
ใช่แพลตินัมนะ
แล้วไอ้ครั้งนี้อะไร แรงอะไรเอ่ย
รู้เหมือนกัน
Silver
Silver เนี่ยนะ
แต่ว่าไอคลับเล่นดีนะ
เฮ้ยวีออส gold นะวีออสอยู่โก
ไม่ใช่เดี๋ยววีออสโก
แพลตินัมที่ผมดูตะกี้แพลตินัม
อ๋อเหรอ
แล้วไอคักอะไร
ใช่ครับ
Diamond
อันนี้ไม่รู้จริง
ไอคัก Silver
Silver
เล่นสูสีกันเลยนะ
ทำ
ๆมันเล่นดีมากเลยนะ
ทำไม ทำไมเธอเล่นดีกว่าล่ะ
โอ้
โอเคโอเคไม่เป็นไรมาพูดถึง Protoss กันต่อ ตอนนี้
เสียเปรียบมากเลยอ่ะ
เขาไปออกสาม gate Robo แต่เขายังไม่รู้เลยว่าทางฝั่ง
ใช่ครับเพราะว่าไป
Terran เนี่ยเล่นอะไร
อืม
คือเขาถ้าออก Robotic Facility เขาควรจะไปออก Observer ก่อนไม่ใช่ออก
Observer หนึ่งตัว
ไม่ใช่มาออก Immortal
ใช่เห็นด้วยกับผม
แล้วตอนนี้น้อง
ก่อน
Immortal จะโดนตีฟรีได้เพราะว่าไป set rally เอานอกบ้าน
คือผมคิดว่า Immortal นี่มันใช้ดีสำหรับแทงนะครับ
คือเขายังไม่รู้เลยว่า
เอามา
Terran เล่น Marine tank หรือเปล่าเขาอาจจะกลัวตรงนั้น
ใช่ใช่ใช่
แต่ถ้า Terran เห็น Immortal เท่าไหร่เมื่อไหร่ไม่ถ้าเกิดเป็น Terran ระดับสูงๆจริงๆเขาไม่ออกแทงผมคิดว่านะ เพราะว่าออกมาก็โดน Immortal
เขาออก MM ก็ชนะแล้วครับออก MM ก็
เออ
ใช่
ชนะแล้ว
Marine Stimpak ตายแล้วไม่เหลือแล้วไส้แตก
Immortal ที่ชื่อ Immortal ได้เนี่ยเพราะว่ามันโดน damage อะไรก็ตามที่ไม่เกิน10อะโดนแค่10
อืม
แต่ถ้าเกิดว่ามันเจอแต่ Marine ยิงเนี่ย Marine มันยิง6อยู่แล้วมันก็ยิง6อยู่อย่างนั้นแหละเพราะฉะนั้นมันจะกระจอกมากเวลาสู้กับ Marine คุรับ
คือ ก็ค้มค่าครับคุ้มค่า Immortal มันก็ไม่ได้แย่มากนะเพราะมันยิงตั้งห้า
คือตอนเนี้ยโปโตรู้ว่าเงินเหลืออย่างเงี้ยควรออก base เพิ่มแล้วควรออกอะไร gate เพิ่มได้แล้วไม่ใช่
โอ้โห
หนักนะ
ทำไมทำอย่างนั้นล่ะ
โอ้โห
คือเขาเงินเหลือแล้วแต่เขาทำถูกนะแต่เขาคิดในสไตล์ rookie ว่าเงินเหลืออาจจะแบบไม่ต้องออก base แต่จริงๆอ่ะเธออะไรมันหนึ่งมันสอง
อ่า
base ไปแล้วควรจะสอง base ตาม
คืออย่างนี้ครับในปกติแล้ว
มันก็จะถูกน
ปกติแล้วปตอนนี่ถ้าจะใช้เงินนี่สี่ gate นี่ก็คือใช้หมดแล้วนะครับสี่ gate ไม่มี robotic
โอ้
ใช่
ก็ใช้หมดแล้ว
ก็หมดแล้วในหนึ่งฐาน
ตอนนี้มีเจ็ด
ถูกต้อง
gate นี่ผมว่ามัน
เนี่ยคือเขาเงินเหลือแต่
เกินไป
มากเกินไป
เขาไม่ปั๊ม unit ไงเข้าใจปะเนี่ยเขา
อ่า
ใช่
warp gate เสร็จแล้วแต่เขาไม่ปั๊ม unit มันก็เลยเงินเหลือ
อืม
ำอุ้ยแต่เขาเลือกบุกเลยนะ
แล้วปั๊
เร็วไปหรือเปล่า
มออกมาสามตัวอย่างนี้หมายความว่า
คือจังหวะนี้ต้องบุกแล้วครับไม่งั้นเขาก็แพ้ไป
ถ้า Terran ตั้ง bunker 3อันนะผมว่าเอาอยู่
ไม่คือเมื่อกี้เขามีทั้งหมด4 warp gate แต่เขา warp มาแค่3เองนะ ทำไมเขาถึงไม่ warp ทั้ง4เลยอะ
เนี่ยมาแล้วเจ็ดแล้วคันนี้ เป็นเพราะอะไรเหรอ
แต่ผมคิดว่าการออกเจ็ดอย่างนี้ก็ work นะแต่เขาถ้าเกิดเขาบุกครั้งนี้ไม่แตกนี่คือเขาโดน
แพ้
แน่
เขา
โอ้
ก็เนี่ยจุดเปลี่ยนของเกมอยู่ตรงนี้แหละครับ จะชนะไม่ชนะอยู่ตรงนี้
อืม อยู่ตรงนี้แล้วแหละ
โอเคเรามาดูกัน
Terran ที่เล่นดีมาตลอดถ้าเกิดว่ากันไม่อยู่ก็แพ้เหมือนกัน
เทอร์แลนด์
แล้วเงิน 900 แล้วเนี่ย
ๆต้องคุม Immortal
แล้ว
เทอร์แลนด์
ดีๆครับ
คือตอนเนี้ย unit ที่ควรออกคือ Zealot ไม่ใช่ Stalker จริงๆเพราะว่า
ตีหลอดใช่เลยถูกต้อง
range มันจะอัดแน่นแถว2อ่ะเต็มแล้วไม่ควรจะออกที่เป็น range อีกเพราะยังไงมันจะมายืนเบียดกัน
ใช่ใช่ อันนี้ถูกใจ
ถูกใจมากใช่เลย
กดไลค์ได้ไหม
ได้เพราะ
กดได้กดไปเลยพี่
ก็พี่เก่งทำไงน้อง
แค่ไลค์หนึ่งไลค์
<laughs> โอเคครับบวกแล้ว Protoss
คุณเอา Zealot นำหน้านะครับไม่ใช่แบบนี้นะเอา
ได้เปรียบ
อ้ายวิ่งไปอย่างนั้นก็ติดหมดเลย
Zealot
Zealot วิ่งดูๆเห็นไหมครับหลายตัวมากที่วิ่ง
ใช่คุณเอา Zealot นำหน้า
force field แย่ไปหน่อยแต่ก็โอเคนะ
แล้วตอนนี้ควร force field บล็อกแล้วไม่ให้ Terran ลงมาเพิ่ม
อ๋อที่แท้ วีออที่อยู่แพลตินัมได้เพราะว่าเล่น step อย่างนี้นี่เองคือตุ้มเดียวชนะแพ้ไม่รู้แต่ว่าเอาอย่างนี้ไว้ก่อน
คือตอนนี้ต้องโอเค
โอเค ใช่
GG ทำถูก คือเมื่อกี้ถ้าเป็น
คือ
Terran สั้นๆเลสถ้าเป็น Terran เมื่อกี้คนกันไงรู้ว่า all in แล้วเมื่อกี้ Marine หนึ่งตัวโดนตีตาย
ห้าบังเกอร์
คือเอาง่ายๆนะครับว่าสำหรับ Terran ถ้ารู้ว่าจะ expand นี่ก็ควรจะมีบังเกอร์ไว้แล้วครับ
อืม
สักสอง
ไม่
แล้วยิ่งรู้ว่าถ้าเขาจะ
อันเนาะ
all in อีกนี่คุณควรจะมีบังเกอร์2 ถึง 3แล้วครับ
ขั้นต่ำใช่ไหม
ใช่แล้ว SCV ก็ควรมารอซ่อมได้แล้ว
อืม
ต่อไปซิกมากับฟอร์มเย็น
เดี๋ยวขอถามคำถามที่มีคนพิมพ์ไว้ใน stream หน่อยนะครับก็คือหนึ่งคำถามแรกเนี่ยก็คือเขาถามว่าถ้าเกิดไม่มีอะไรเลยไม่รู้ว่าฝั่งนู้นเล่นอะไรหรือว่าไม่เห็นว่าฝั่งนู้นออกฐานเนี่ย เราควรจะ expand ที่นาทีที่เท่าไหร่ครับ ถ้าเป็น Protoss
สลับทีมไหน Protoss เหรอ
อืม
พีท
อะไรครับ
ตอบดิ
ถามว่าอะไรนะพี่ขออีกทีขอโทษ
ถุย
ฟอร์มเย็นไปไหนอะฟอร์มเย็นไม่อยู่อะ
เขาถามว่าถ้า Protoss ไม่รู้ว่า Terran เล่นอะไรควรจะ expand นาทีที่เท่าไหร่
ถ้าหากไม่รู้ก็ไม่ต้อง expand ครับ
ฟอร์มเย็นหาย
expand ไม่ได้ หรือ
expand
ถ้าคำตอบที่ถูกต้องก็คือ expand ให้ถ้าไม่รู้เลยใช่ไหมคือถ้าไม่รู้อะไรเลยผมแนะนำว่าให้อยู่บนบ้านก่อนแล้วออก robotic bay ไอออก robotic facility เพื่อออก observer ไปดู แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้เนี่ยมันก็ควรจะรู้บ้างนะว่าเขาเล่นอะไรอ่ะผมพูดไม่ถูกเหมือนกัน
Stalker เป็น observer ที่ดีในช่วงแรกนะผมว่า
วิ่งทั่วแผนวิ่งทั่วแผนที่เนาะ
วิ่งไปกับ Zealot นะครับถ้าวิ่งไปตัวเดียวนี่โอกาสโดนหนืด
โดนจับ
ฟังเป็น observer ก็งง observer วิ่งแบบ Zealot วิ่งไปทำไมวะ
จริงผมยังขุ่นเคืองกับคำถามนะว่าถ้าไม่รู้ว่าเธอเล่นอะไรแล้วควรจะขยายฐานเมื่อไหร่เนี่ยผมหงุดหงิดมากเลย <laughs> มันควรจะรู้ว่าเขาเล่นอะไรไม่งั้นเราจะทำอะไรได้ ถูกไหม
คือนี่คือจุดหลักเลยนะจุดหลักของเกมคือ ต้องรู้ว่าคู่ต่อสู้เล่นอะไร
ใช
รู้เขารู้เรา
่ ใช่
ได้แล้ว
มันคือเกมกลยุทธ์แต่ประเด็นสำคัญคือซุนวูฟองไปไหน
เขาถามว่าถ้าพอรู้แล้ว แต่ไม่มีอะไร Terran ไม่มีอะไร เราออกฐานตอน supply เท่าไหร่
อ้าวก็ ขยายฐานได้เลยครับเวลาขยายฐานเนี่ยถ้าเกิดว่าเราได้เปรียบเนี่ยก็คือเรามี unit มากกว่าก็ขยายฐานได้แล้วหรือ ถ้าเกิดว่าเราแอบขยายฐานก็ได้เนียนเนียนก็แอบขยายฐานให้ไกลๆ
คือ expand นาทีเท่าไหร่นี่
อะไรอย่างเงี้ย
มันไม่เกี่ยวนะ
มันตอบไม่ได้มันตอบไม่ได้ มันอยู่ที่อะไรพี่
บางทีอ่ะ expand ตั้งแต่แรกก็ยัง
คือหลายคนอ่ะลูกี้พูดเลยว่าอาจจะให้ความสำคัญกับ
จะได้เลย
timing จริงๆไม่ได้ว่าตัวเลขตรงนั้นนะ
timing
timing หมายถึงระยะเวลาในเกมว่า
ใช่
timing เนี้ยเราควรจะทำอะไรจริงๆว่าตัวเลข7นาทีต้องทำอย่างเงี้ยเป๊ะไหมมันไม่ใช่ว่า7นาทีต้องออก robotic ไหมมันบางทีไม่จำเป็น
ถูก
อืม
คือ
ต้อง
7นาทีแล้วแต่เราแบบเรา unit เราเสียไปเยอะเราจะไปออก robotic เพื่อออก tech เงี้ยมันก็ไม่คุ้มค่าคุณออก unit มากันบ้านก่อน
ถูกต้อง
แต่ผมก็มี timing ที่ผมว่า พอจะใช้บ่อยๆที่เห็นบ่อยๆได้ก็คือ ฐานสองเนี่ยถ้าเกิดว่า unit เราสร้างแบบมาตรฐานนะครับแล้ว Terran ก็เล่นมาตรฐานคือเล่น2 rax expand อะไรอย่างเงี้ยหรือว่า1 rax expand เนี่ยเราควรจะ expand นาทีที่ประมาณนาทีที่6หรือนาทีที่5ถึง6 7ประมาณเนี้ยครับส่วนฐาน3เนี่ยควรจะประมาณนาทีที่ 12
ความเย็นหายอ่ะงั้นเอาอิมบาคิวกับฟาซ่าก่อนไหม
ควรประมาณนี้นะครับเวลาที่คือ timing ที่ผมเคยเจอบ่อย
ได้ได้ได้เอางั้นก่อน เดี๋ยวผมไปตั้งกระทู้สำหรับรายการนี้ก่อนให้สำหรับอาทิตย์หน้าเนี่ยเขาสมัครเข้ามานะ